ทำให้ภาพลักษณ์คนที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงสถิตอยู่ใต้รัฐธรรมนูญระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงสถิตอยู่ใต้รัฐธรรมนูญผมมีความปรารถนาดีต่อระบอบประชาธิปไตยและสถาบันพระมหากษัตริย์และประสงค์ที่จะให้สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงสถิตสถาพรอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญของประชาชนตราบนิรันดร์ขอบพระคุณครับท่านประธาน
น่าสนใจว่าท่านสสท่านนี้เขาได้อยู่ในระบบการปกครองเดียวกับเราหรือเปล่าเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านชี้ชัดเจนว่าประเทศไทยนั้นปกครอง ด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขว่า
แล้วสสท่านนี้บอกว่านี่คือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงสถิตอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นคำพูดที่เหมือนจะดูดีนะ แต่มันคือคำพูดที่ดูถูกคุณไม่ให้เกียรติประมุขรัฐคุณพูดชื่อระบอบการปกครองมาแต่คุณไม่บอกถึงประมุขแห่งรัฐนั้นคุณไม่ให้เกียรติประมุขแห่งรัฐกาลเทศะเป็นสิ่งสำคัญ ไม่มีประชาชนคนไหนหรอกค่ะหรือไม่มีท่านพระองค์ใดหรอกค่ะ ที่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญเราทุกคนล้วนอยู่ใต้รัฐธรรมนูญแต่ท่านพูดเช่นนี้ท่านไม่ได้ให้เกียรติประมุขแห่งรัฐทำไมฮะท่านคิดว่าประมุขแห่งรัฐท่านจะอยู่เหนือรัฐธรรมนูญเหรอฮะ ท่านกำลังดูถูกท่านกำลังด้อยค่า โดยเฉพาะคำพูดที่บอกว่าให้สถิตสถาพรอยู่ใต้รัฐธรรมนูญของประชาชนตลอดไป แม้แต่คำว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขท่านยังไม่กล้าที่จะพูดออกมาเลย หรือท่านไม่ยอมรับว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแห่งราชอาณาจักรนี้ ชื่อบอกนะคะ ราชอาณาจักรหมายความว่าอาณาจักรนี้ปกครองโดยพระราชา คนอื่นคิดอย่างไรไม่ทราบแต่ดิฉันคิดว่าเนี่ยมันคือการดูถูกประมุขรัฐมาก